อร่อยมากเลย พาบารัสเฟลทำอาหารเก่งจังเลย อร่อยมาก จริงเหรอ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยกล้ากิน เฮ้จะบอกให้นะ น้องชายฉันทำอาหารแย่มากเลย ใช่ไหมล่ะอืมน้องชายฉันทำอาหารอร่อยจะตาย เฮ้ดูท่านายจะชอบจริงๆสินะ ฉันว่าก็อร่อยดีนะ <laughs> จะว่าไปฟิกของโลกนี้ดูเหมือนจะโดนนายกลั่นแกล้งเยอะสินะ ฟิกเป็นเด็กที่มีความเชื่อสูง มันก็ไม่แปลกที่ฉันจะรักเธอ แล้วนายทำแบบนั้นไปนะ นายรักเธอหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่ารักมากเลย ไอ้พวกบ้า โอ้ my god เฟลมันยิ้มด้วยน้องชาย หยุดเลย ส่งให้น้องพับสวับเรียบร้อย เฮ้ย ไอแซน ว้าว ผมเก็บรูปก่อนนะ เป็นที่ระทึก อาทางด้านพาปลัสทำอะไรกันอะใส่แบบนี้นายปรุงมากไปมันจะไปอร่อยได้ไงฟ้าขอขอโทษแต่ฉันว่านายทำอาหารเก่งมากเลยนะหืมจากพี่นะงั้นเหรอฮะเฮ้ย เฟล นายอยากดูอะไรเจ๋งๆหรือเปล่า ฉันยุ่งอยู่เว้ย อีกอย่างฉันไม่อยากดูคลิปโป๊ๆของแกเด็ดขาด ไม่ไม่ใช่เฟอร์อีกอย่างเด่นมากไม่อยากดูเหรอ เฟลยิ้มด้วยแหละ พี่แซนยูทีเขาส่งมาให้ ไหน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  What the fuck ไอ้บ้า เฮ้ย มีความหมั่นไส้มาก น่าทึ่งสุดๆ ฉันว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อยากจะอ้วก ออกจะน่ารักนะพี่ใหญ่หัวเราะบ่อยๆจริง จริง ๆ เลย เงียบปากไปฮะผมยังยอมรับว่ะ ผมอัดเสร็จตอนตีหนึ่งสามเจ็ด